Yeah, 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 yeah. Oh. เวทพี่เวทผมเดินหนีผมพยายามหลบหนีจากความกดดันที่โถมใส่ ผมพยายามสุดชีวิต แต่ก็ล้มอีกที ความโกรธยังเดือดในใจเหมือนไฟที่ไหม้หัวใจแตกสลายเหมือนโดนไม้แทงแผลน้ำตาไหลตอนเดินจากบ้านอย่างช้าช้าๆผมพุ่งพูดเบาๆว่าแม่ครับขอโทษนะ ฝากพ่อดูแลแม่ด้วยช่วยเธอด้วยนะ ผมรู้ว่าผิดแต่ตอนนี้ไม่มีแรงจะหายใจ ชีวิตมันโคตร hard life yeah hard life เดินฝ่าฝนฝ่าลมกับน้ำตาในใจ Hard life yeah but I survive เจ็บยังไงแต่ผมไม่ยอมตาย Yeah ผมเดินลำพังในคืนฝนตก บุหรี่ในมือคือเพื่อนเดียวที่เข้าใจ ทางข้างหน้ามันมิดมันป่าลึก แต่ในใจยังสู้ไม่ยอมให้ใครดูถูก ผิดกฎหมายก็เคยเพราะชีวิตมันจนบ้านผุพังเสียงไม่เรียกในฝันอย่างดังก้อง คนอื่นมีงานเลี้ยง แต่ผมนั่งคนเดียว มองฟ้าคิดถึงบ้านน้ำตาไหลตอนกลางคืนชีวิตคนอื่นดูหรูหราแต่ของผมเหมือนฝันร้าย ทุกวันต้องสู้กับใจไม่ให้ตายทั้งเป็นผมคิดว่าฉลาดแต่สุดท้ายหลงทางอยู่ในวงตอดของความผิดพลาดไม่รู้จบ Hard life yeah hard time แต่ใจผมยังยืนอยู่ได้ แม้โลกมันร้ายแต่ผมยังหายใจชีวิตยังไม่จบแค่ต้องสู้ต่อไป Hard life yeah hard time แต่ใจผมยังยืนอยู่ได้ แม้โลกมันร้ายแต่ผมยังหายใจชีวิตยังไม่จบแค่ต้องสู้ต่อไป แม่เคยพูดว่าอย่าทำผิด แต่ลูกแม่พลาดไปในทางมืด เคยก้มกราบขอโทษทั้งน้ำตา มือเปื้อนดิน แต่ใจยังอยากเริ่มใหม่ ผม ผมไม่มีทองไม่มีรถไม่มีบ้านใหญ่ แต่ผมยังมีหัวใจที่อยากดีขึ้น เพื่อแม่ที่รออยู่ตรงนั้นแม่ครับแม่ครับ รอผมกลับบ้านอีกครั้งนะ ชีวิตจริงไม่ได้สวยเหมือนในเพลง บางวันผมแทบไม่อยากตื่นจากเตียง แต่เสียงแม่ในใจมันยังดัง ลูกต้องสู้อย่ายอมแพ้ อย่าทิ้งฝันมัวมองเคยล้มเคยแพ้เคยร้องไห้ แต่ไม่เคยคิดหนีไม่เคยลืมใคร คนที่รักผมที่สุดคือแม่ และผมจะไม่ยอมให้เธอเสียใจอีกคืนที่มืดที่สุดยังมีดาว วันที่แย่ที่สุดยังมีเช้าใหม่ ชีวิตผมอาจลำบากแต่มันคือชีวิตจริง Hard life แต่ผมยังยืนบนขาของตัวเอง Hard life but I'm still breathing. Hard life but I'm still fighting. ขอโทษแม่แน่ที่ลูกเคยทำผิด แต่สัญญาว่าครั้งนี้ ลูกจะไม่มี
Oh.
วัดพี่เวผมเดินหนีผมพยายามหลบหนีจากความกดดันที่ทมใส่ ผมพยายามสู้ชีวิตแต่ก็ล้มอีกที ความโกรธยังเดือดในใจเหมือนไฟที่ไหม้หัวใจแตกสลายเหมือนโดนไม้แทงแผลน้ำตาไหลตอนเดินจากบ้านอย่างช้าช้าๆผมพูดเบาเดาว่าแม่ครับขอโทษนะฝากพ่อดูแลแม่ด้วยชีเธอด้วยนะผมรู้ว่าผิดแต่ตอนนี้ไม่มีแรงจะหายใจชีวิตมันโคตร hard life Hard life เดินฝ่าฝนฝ่าลมกับน้ำตาในใจ Hard life but I survive เจ็บยังไงแต่ผมไม่ยอมตาย
ผมเดินลำพังในคืนฝนตก บุหรี่ในมือคือเพื่อนเดียวที่เข้าใจ ทางข้างหน้ามืดมิดเหมือนป่าลึก แต่ในใจยังสู้ไม่ยอมให้ใครดูถูกผิดกฎหมายก็ขายเพราะชีวิตมันจนบันผุพังเสียงแม่เรียกในฝันยังดังก้องคนอื่นมีงานเลี้ยง แต่ผมนั่งคนเดียวมองฟ้าคิดถึงบ้านน้ำตาไหลตอนกลางคืนชีวิตคนอื่นดูหรูหราแต่ของผมเหมือนฝันร้าย ทุกวันต้องสู้กับใจไม่ให้ตายทั้งเป็น ผมคิดว่าฉลาดแต่สุดท้ายหลงทางอยู่ในวงโตของความผิดพลาดไม่รู้จบ
Hard life, yeah, hard time แต่ใจผมยังยืนอยู่ได้ แม้โลกมันร้ายแต่ผมยังหายใจ ชีวิตยังไม่จบแค่ต้องสู้ต่อไป
Yo แม่เคยพูดว่าอย่าทำผิด แต่ลูกแม่พลาดไปในทางมืด เคยก้มกราบขอโทษทั้งน้ำตามือเปื้อนดิน แต่ใจยังอยากเริ่มใหม่ ผมไม่มีทองไม่มีรถไม่มีบ้านใหญ่ แต่ผมยังมีหัวใจที่อยากดีขึ้นเพื่อแม่ที่รออยู่ตรงนั้นแม่ครับ รอผมกลับบ้านอีกครั้งนะ ชีวิตจริงไม่ได้สวยเหมือนในเพลง บางวันผมแทบไม่อยากตื่นจากเตียง แต่เสียงแม่ในใจมันยังดัง ลูกต้องสู้อย่ายอมแพ้อย่าทิ้งฝัน ผมเคยล้มเคยแพ้เคยร้องไห้ แต่ไม่เคยคิดหนีไม่เคยลืมใคร คนที่รักผมที่สุดคือแม่ และผมจะไม่ยอมให้เธอเสียใจมีดาว คืนที่มืดที่สุดยังมีดาว วันที่แย่ที่สุดยังมีเช้าใหม่ ชีวิตผมมาลำบากแต่มันคือชีวิตจริง Hard life
แต่ผมยังยืนบนขาของตัวเอง
Hard life but I'm still breathing.
Hard life but I'm still fighting.
ขอโทษแม่นะที่ลูกเคยทำผิด แต่สัญญาว่าครั้งนี้ลูกจะไม่หนีอีก ขอโทษแม่นะที่ลูกเคยทำผิด แต่สัญญาว่าครั้งนี้ลูกจะไม่หนีอีก